เห็ดปวกออกแล้วนะทุกคน ปีนี้เห็ดปวกออกเร็วเนาะเฮาก็เลยฟ้าวไปหาเลยไปหาในตลาด
เนาะ
เพราะว่าเข้าไปหาในป่าแล้วมันบ่ได้ พอดีมื้อนี้แม่จะเข้ามาบ้านก็เลยให้เฮาเข้าไปหา ก็เลยเข้ามาทำกับข้าวให้พ่อแม่กินเลยเพราะว่ามื้อนี้มีของแซ่บๆก็อยากให้พ่อแม่ได้กินด้วยซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วดอกมันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เพราะ ซื้อ
แต่ว่าถ้าจะให้ไปหาเห็ดปวกก็ไม่รู้จะไปหาแถวไหนเพราะว่าป่าแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วขูดตีนเห็ดแล้วเราก็จะเอาไปล้างน้ำกันเลยใส่เกลือลงไปตอนที่ล้างด้วยนะมันจะได้ล้างออกง่ายๆ
เพราะว่า เดี๋ยว แว่น
จริง ๆ อยากกินดอกที่มันจูมมากกว่านะทุกคน แต่ว่ามันแพงนี้แว่นซื้อมาโลหนึ่ง250,000 แต่ถ้าเป็นดอกจูมโลละ350,000 350,000ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็500กว่าบาท
อัน แต่ 3
ที่มันแพงเพราะว่ามันเพิ่งออกแล้วมันก็ไม่ได้ออกเยอะถ้าซื้อในช่วงที่มันออกเยอะๆมันก็คงไม่แพงขนาดนี้
ที่ ถ้า
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะทุกคนเห็ดปวกเห็ดโคนที่บ้านเฮานี่มีเยอะมากตอนที่เฮายังน้อยๆอะค่ะเฮาจำได้ว่าตอนนั้นนะมีป่าเยอะไปหาก็ได้ตลอดเลยอ๋อแล้ววันนี้ยังมีผึ้งอ่อนด้วยนะทุกคน
นี้ ตอน เพราะ อ๋อ
นี่เป็นผึ้งป่าเดือน5ของแท้เลยว่าจะเอามาหมกแล้วก็แบ่งไปกินที่บ้านด้วยผึ้งอ่อนก็ซื้อมาโลนึงเหมือนกันโลนึง250,000 ประมาณสัก300-400มั้งถ้าเป็นที่บ้านเฮาเห็ดปวกแล้วก็ผึ้งอ่อนอย่างนี้ก็คือเป็นอาหารดีอาหารที่หายากเลย
อัน ว่า ผึ้ง ประมาณ ถ้า
แต่ว่าไม่ใช่มีเงินแล้วจะกินได้นะ
แต่
เพราะว่ามันออกตามฤดูกาลและมันก็ไม่ได้มีตลอดกว่าจะหามาได้นะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยถ้าบอกแม่ค้าว่ามันแพงไม่ซื้อแม่ค้าก็คงจะบอกว่าถ้าแพงก็ไปหาเอาเองเลยมันก็จริงของเขานะหาแทบตายแล้วมีคนบอกว่าแพงถ้าแพงเราก็แค่ไม่ซื้อเนาะเราก็ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่ายังไงเราก็หาเองไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
นะ กว่า ถ้า มัน ถ้า เพราะ ผึ้ง
อ่อนๆแบบนี้ถ้าจะให้อร่อยก็ต้องเอามาหมกใส่ใบตองแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะทุกคน แล้วก็อาจจะเติมแป้งนัวลงไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหมกเสร็จก็จะแบ่งไปให้ที่บ้านแบ่งไปให้น้องเชอกินด้วยแต่ว่าสามีนะไม่กินนะทุกคน
ค่ะ แต่
แต่ว่าน้องเชอนี่ชอบมากสามีบอกว่าเขาไม่กล้ากินมันเหมือนหนอน
มาก
พวกผึ้งพวกไข่มดแดงอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่กินสามีไม่รู้จักของแซ่บซะแล้วบอกว่าให้มกเป็นมกน้อยๆแต่ว่าเฮาขี้ค้านนะเฮาก็เลยมกเป็นมกใหญ่ๆแบบนี้เลยบอกว่าเดี๋ยวมันก็ไม่สุกหรอกแกงเห็ดก็สุกแล้วแหละเดี๋ยวเราจะไปเก็บใบมะระมาใส่ก่อนแกงเห็ดโคนถ้าจะให้อร่อยก็ต้องใส่ใบมะระแล้วก็ผักอีตูดีที่สวนของเฮามีค่ะทุกคนจริงอันเนี้ยปลูกแค่ครั้งเดียวได้กินตลอดเลยคือแม่เฮาปลูกไว้ตั้งแต่ปีก่อนๆแล้วทีนี้มันเป็นลูกสุกใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้เก็บมาแล้วมันก็หล่นแล้วมันก็เป็นต้นขึ้นมาใหม่ใส่ไปเยอะๆเลย
สาม พ่อ พ่อ แก ได้แล้ว นี่ จริง คือ ใส่
แต่ว่าไม่ต้องต้มนานเดี๋ยวมันขม เพราะว่าใบมะระขี้นกนี่มันจะขมมากยิ่งต้มนานๆนะยิ่งขมใส่ปุ๊บคนนิดหน่อยแล้วก็ปรุงลงแล้วเราก็จะมาเขี่ยเขี่ยฐานมันออกเดี๋ยวจะเติมฐานลงไปอีกนะทุกคน
เลย
แล้วก็จะเอาผึ้งมาย่างไฟเลยผึ้งนี่มันสุกง่ายอยู่แล้วใช้เวลาประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกถ้าไฟแห้งถ้าใจไม่ร้อนก็ค่อยๆขางไปทุกคนมันน่ากินมากแล้วมันก็อร่อยจริงๆนะไปก็น้ำลายไหลอีกแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะตักกินที่นาแล้วก็แบ่งไว้กินที่บ้านด้วยเอาจริงนะทุกคนรู้สึกว่ากินข้าวที่นามันอร่อยกว่ากินที่บ้านทุกคนแล้วทีนี้ก็จะมาพลิกปิ้ง
ใช้ แต่นะ อุ้ย พัก อัน แต่
ปิ้งปิ้งผึ้งกว่าจะพลิกได้ทุลักทุเลมาก น่าจะทำมกเล็กๆ แบบที่พ่อบอก นี้แต่ก็มีบางส่วนที่สุกแล้วนะ เดี๋ยวขอชิมก่อนอดใจไม่ไหวแล้วโคตรแซ่บมาอร่อยมาก ไม่ได้โม้นะ ถ้าใครเคยกินก็จะรู้เองส่วนพ่อกับแม่บอกว่าหิวขอกินก่อนและไม่ไหวผึ้งของเฮาก็คิดว่าสุกแล้วแหละทุกคน
อัน หมก
โอ้โห
นี่
ทุกคนหอมมาก เดี๋ยวเฮาจะตักส่วนที่มันสุกออกไปกินก่อนนะทุกคน เพราะว่ามันมีบางส่วนที่ยังไม่สุกคักเลยความพ่อก็เป็นอย่างนี้แหละที่มกเสร็จก็จะเอากลับบ้านนะทุกคนไปให้น้องเชอก่อนจะกลับบ้านก็แนมไปเห็นมัมเบอรี่
ลื่น อัน กิน สุก
เยอะเลยแม่ก็ไม่เก็บกิน ก็เลยจะเก็บไปฝากน้องเชอ อันนี้น้องเชอก็ชอบ ที่นาช่วงหน้าฝนนี่มีของกินเยอะเลยโอเคได้มาแล้วเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะทุกคนบาย
โอ